เอาปันได้ได้กันเลยเนาะดูกลแต่ว่ารถเงได้ถูกได้เลยนี่ถูกได้ยไม่ใหญ่ลงมันรวมขั้วนมาไหเนี่ยนุมายั้วนั่นนั่นนนนเดงเดงเร่งเอาได้เต็มนี้ได้กไปเลยเียดอออบ้าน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  มามามาเาปีวีมาก <laughs> ปีวีมากเด็ดเดดเท <laughs> ายุยย <laughs> เอ <laughs> ะไรบอเป็นนะ่ะ

เสียบก้อนมันเหม็นเมะดหน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn